สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรัก และคิดถึงทุกท่าน วันนี้มาพบกันนะครับ ช่วงบ่ายของช่องแดงสามวาครับขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เป็นกำลังแรงใจให้กับช่องแดงสามวาด้วยดีเสมอเหมอมาครับนะวันนี้ก็ นะครับข่าวสารการเมืองก็อยู่ที่ เรือนจำคลองเปรมนะครับนะแล้วก็ ขนทองครับ นะขนทอง นะเพื่อที่จะ เป็นการ ฟอกเงินครับท่านผู้ชม นะสองหมื่นกว่าล้านครับมูลค่าสองหมื่นกว่าล้านทองคำนะครับมันถึงพยายามที่จะต้องให้เปิดด่านครับ ไปเจรจาให้เปิดด่านเพื่อ นะครับเพื่อฟอกเงินครับเอาทองคำ นะ ถ้ามันจะโอนเงินไปทั้งนะครับแสนกว่าล้านเนี่ยนะครับ นะ มันโอนไม่ได้ครับ นะมันต้องเอาเงินเนี่ยไปซื้อเป็นทองคำครับ เป็นทองคำแล้วก็ส่งออกครับ นะ ทั้งทั้งที่นะครับ นะทั้งทั้งที่เขมรเนี่ยครับ นะ การซื้อขายการนะครับ ธุรกิจของทองคำเนี่ย นะครับ มันไม่รู้จะไปขายใคร แต่นี้มันชัดเจนแล้วนะครับว่าเป็นการ สมคบคิดนะครับ ล้มองค์อิง เพื่อที่จะนะครับพอกเงิน จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ นะเงินทองคำตั้ง นะครับมูลค่าทั้งเจ็ด นะครับเจ็ดหมื่นกว่าล้าน ที่ขนผ่าน ช่องทางนะครับ นะเห็นหรือยังครับท่านท่านท่านผู้ชม นะนี่คือเป็นการพอกเงินชัดเจนนะครับเพราะว่า นะครับ ไม่เปิดก็ไม่ได้ครับด่านเพราะว่ามันรับตังค์เข้ามาแล้วไง นะสองร้อยกว่าบ่อนนะครับที่บ่อนคาสิโนที่ เขมรครับ นะ บ่อนละสองพันล้านครับมันรับเงินมาแล้วครับ มันไม่เปิดก็ไม่ได้ครับไม่เปิดมันก็เจ๊ง นะถ้าไม่ลงขันกันเพื่อให้ ล้มอุ๊งอิ๊งนะครับก็ไม่ได้ นะครับบ่อนมันอยู่ไม่ได้ไงครับเพราะว่า นะครับปิดด่าน นะรัฐบาลไทย อุ๊งอิ๊งนี่ปิดด่านครับไม่ให้พวกมันเข้าไปเล่น นะไม่ให้พวกมันเข้าไปเล่น ไม่เมื่อมันไม่มีลูกค้าไปเล่นครับ ไม่ว่าจะ สแกมเมอร์อย่างนี้ครับการพนันออนไลน์อย่างนี้ครับ นะถูก นะครับ เจ๊งหมดครับ นะนี่คือสิ่งที่ นะครับ ที่เขาเล่นงานกับอุ๊งอิ๊งครับ ที่เขาพยายามที่ล้มอุ๊งอิ๊ง นะเพราะว่าเงินมันมหาศาลครับ นะคนไทยต้องรู้ครับ มันลงขันกันครับ อย่างที่บอกครับมันลงขันกันเพื่อที่จะล้ม นี่แหละครับสิบปีที่แล้วครับมันแดกกันครับ นะ แดกกันจนประเทศชาตินะครับ ล่มจมครับ นะเห็นภาพหรือยัง เพราะว่าท่านทักษิณเข้ามาเนี่ยเตะชามข้าวมันไงครับทุบหม้อข้าวพวกมัน นะในการที่จะปราบปรามแก๊งคอเพราะว่ามันเห็นแล้วไง เห็นที่พม่าแล้วครับท่านทักษิณฝีมือของอุ๊งอิ๊งเนี่ยครับมันสำเร็จไงแล้วมันก็กลัวครับ มันก็ต้องลงขันอยู่ครับในการที่จะเล่นงานนะครับนะในการที่จะเล่นงาน อุ๊งอิ๊งนะครับต้องขออภัยนะครับนะ เห็นภาพหรือยังครับท่านท่านท่านผู้ชมนี่คือสิ่งที่ นะครับว่าใคร หาแดกกับ นะครับ กับอธิปไตยครับ กับชายแดนครับใครเป็นคนหาแดก โดยเฉพาะตอนนี้นะครับ ที่มันใส่ร้ายกล่าวหาว่าภูมิธรรมหรือว่าอุ๊งอิ๊งครับ ไปสั่งทหารนะครับ นะไม่ให้รบนะครับไปสั่งทหารไปก้าวก่ายหน้าที่ของทหาร แต่วันนี้ครับมึงไปก้าวก่ายได้ไหมอนัตพงศ์อนัตพลมึงไปก้าวก่ายได้ไหม <laughs> อนุทินมึงก้าวก่ายได้ไหม นะที่มึงกล่าวหาว่าภูมิธรรมอุ๊งอิ๊งไปสั่งที่เราเสียอธิปไตยก็เพราะว่ามันมีไส้ศึก ไปสั่งให้ทหารนะครับนะไม่รบ นะทหารหยุดรบ นะครับไม่ต้องไปรบกับมันก็พอแล้วพอแล้วถอยกลับบ้าน นะเห็นภาพหรือยังครับ วันนี้มันชัดเจนแล้วครับว่า นะครับ ทหารไปสั่งไม่ได้ นะเป็นหน้าที่ของหน้างานของทหาร ที่เขารู้ข้อเท็จจริงเขารู้ความเป็นจริง ว่าอธิปไตยเขาเนี่ยถูกยึดมาตั้งแต่สิบปีที่แล้วครับแต่เขาพูดไม่ได้ เพราะว่าสามปอห้ามนะครับเกรงใจสามปอนะครับ เพราะว่าสามปออย่างที่วาสนานาน่วมพูดเนี่ยครับ บอกว่า ไม่ต้องไปสนใจครับชายแดน นะอยู่กันอย่างนี้แหละครับ นะอยู่กันแบบนี้ไม่ต้องไปสนใจเรื่องชายแดนครับ นะเพราะว่า ทำอะไรไม่ได้หรอก ปล่อยให้เขานะครับปล่อยกันไป นะอยู่กันไปอย่างนี้ครับ แต่อยู่กันแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าให้เขามาลุกล้ำเราต่างคนต่างอยู่มันถูกต้องเลยครับชายแดนเขตแดน เดียวกันเนี่ยต่างคนต่างอยู่มันได้ แต่นี้มึงให้เขามาลุกล้ำครับ นะมายึดภูมะเขือมายึดปราสาทตาคมปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาควายช่องบกช่องอันมาครับ มาเก็บค่าคุ้มครองครับหนองจานอย่างนี้ นะกำนันลีเนี่ยครับมันมีอิทธิพลตรงนั้นครับ มันเก็บค่าเช่าหมดครับ พี่น้องเสียค่า นะครับที่ดินทุกปีครับ นะเสียค่าที่ดินทุกปี แต่ไม่สามารถที่จะไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ของตัวเองได้ครับ นะเห็นเห็นภาพหรือยังครับท่านท่านผู้ชม มันถึงพยายามครับที่จะร่วมมือครับ เพราะว่าฮุนเซนมันมีลูกครับ มันมีลูก มีพรรคการเมืองที่นี่ครับ นะ มันมีลูก เพราะว่าลูกของมันอยู่ที่นี่ครับมีพรรคการเมือง นะกระท่อมกัญชาอยู่นี่ครับ นะมันถึง นะครับมันถึงไม่กลัวไงครับมันถึงพยายามกดดันว่า นะครับมึงต้องล้มอุ๊งอิ๊งให้ได้ ถ้าล้มไม่ได้ เงินทองที่มึงฝากไว้กูจะไม่คืนครับ เห็นไหมครับมันทำสำเร็จแล้วไอ้พวกม็อบม็อบหมาครับไอ้แก้วสันไอ้จตุพร ไอ้นะครับ นะไอ้ จตุพรไอ้สมชายแสวงการทนายนกเขาครับพวกหมาพวกนั้นเงียบครับ เงียบเหมือนหมาป่วยเลยครับตอนนี้ครับ นะเพราะว่ามันได้แดกแล้วไง นะครับนะมันสมประโยชน์มาแล้วไง นะมันล้มอุ๊งอิ๊งได้สำเร็จแล้วนะครับ นะโดยเฉพาะนะครับ ชายแดนเนี่ย ยังไงก็ทหารไม่ยอมเปิดครับ เพราะว่าถ้าเปิดมันก็หมายถึงนะครับ นะเปิดให้เขาไป ไปสนับสนุนนะครับ นะไปสนับสนุน ให้แก๊งสแกมเมอร์หรือว่า นะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ฟื้นคืนชีพมา คนไทยก็ทะลักไปครับมากลับมาหลอกคนไทย เหมือนเดิมครับนะนี่คือ สิ่งที่เราได้เห็นนะครับที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหครับมันพยายามบอกว่าภูมิธรรมครับ เป็นไส้ศึกนะครับนะเป็นไส้ศึกแล้วก็ เอาผลประโยชน์ของประเทศชาติไปแลกเปลี่ยน กับประโยชน์ของชินวัตรแต่วันนี้นะครับ นะ เห็นหรือยังครับ มันไม่นานหรอกครับมันย้อนเข้าตัวมันเองครับ นะตอนนี้ตบหน้าครับกองทัพกบตบหน้า กองทัพภาคที่สองเขาไม่ยอมครับ การเก็บกู้ระเบิดครับ นะการเก็บกู้ระเบิดก็ให้มันกู้เองสิครับ นะการถอนอาวุธหนักอย่างนี้นะครับให้มันถอนไปก่อนให้มันเป็นมาตรการสุดท้ายครับ นะเพราะว่ามันเป็นคนวางเองมันต้องนะครับ นะ ต้องเป็นคนกอบกู้เองครับเราทำไมจะต้องไปร่วมมือไปกอบไปเก็บ นะครับกู้ระเบิดกับพวกมันล่ะครับ นะ อย่าง นะครับ ชุมชนเขมรที่บ้านหนองจานต้อง ฮุนเซนต้องเอาไปให้หมด นะครับต้องผลักดันออกไปให้หมด นะไม่ใช่ว่ามาด่าทหารทุกวันครับสร้างคอนเทนต์ เอาชาวบ้าน นะครับมาด่ามาขับไล่ทหารทุกวันมาสร้างปัญหาสร้างภาระให้กับเจ้าหน้าที่ทหารไทยนะครับ นะเห็นภาพหรือยังครับท่านท่านผู้ชม นี่คือสิ่งที่นะครับนะ คนไทยจะได้รู้ว่าใครขายชาตินะครับ ใครเป็นทาสนะครับพรรคการเมืองไหนที่เป็นทาสขี้ข้าของ ของเขมรหาแดกกับเขมรครับ มันได้รู้ว่านายพลคนไหนนะครับหาแดกกับเขมรครับ โดยเฉพาะช่องสายตะกูครับ นะแต่ละด่านมันจะเจ๊งหมดครับ นะ มันมีคำถามนะครับว่ามึงจะรีบเปิดไปไหนล่ะครับ กลัวข้าวโพดเขาเน่าเหรอครับกลัวข้าวโพดพ่อมึงเน่าเหรอ <laughs> กลัวมันสำปะหลังพ่อมึงเน่าเหรอครับ กลัวข้าวเปลือกพ่อมึงเน่าเหรอครับมึงทำไมต้องให้เปิด นะ ร่อนจ้อนไหมครับท่านผู้ชม นะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับการเมืองไทย นะครับนะโดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญก็นะครับ ทำตัวเหมือนมาเฟียครับ นะโดยเฉพาะ คดีของท่านอุ๊งอิ๊งเนี่ย มึงรับเรื่องมึงก็ให้ยุติปฏิบัติหน้าที่เลยครับ นะ มึงยุติให้ปฏิบัติหน้าที่เลยครับ นะโดยที่มึงไม่เคยนะครับนะ ให้ยุติปฏิบัติหน้าที่เลยครับ นะสวพวกนี้เป็นพ่อของมึงเหรอครับไอ้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญครับ มึงยังไม่เคยเรียก นะครับอุ๊งอิ๊งไปถามเลย นะ มึงไม่เคยเรียกอุ๊งอิ๊งไปถามเลยครับ แต่มึงก็สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วครับ มันคืออะไรแหละครับท่านผู้ชม นะมันต้องถามก่อนนะครับคลิปหลุดมันเรื่องอะไรครับ แต่นี่มึงให้ยุติปฏิบัติหน้าที่ก่อนเลยครับ นะแทนที่มึงจะไปสืบสวนสอบสวนก่อน นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับนะ โดยเฉพาะไอ้พิชิตนะครับไอ้เหี้ยตัวนี้ครับ มันไปยื่นหนังสือที่กรมราชทัณฑ์นะครับ นะ ห้าม นะครับห้ามทักษิณเนี่ยครับ นะห้ามกรมราชทัณฑ์เนี่ย นะครับให้สิทธิ์ทักษิณ นะครับ ไปคุมขังนอกคุกครับ ดูสิครับ นะมันบอกว่าเป็นนักโทษที่ทำผิด ซ้ำครับ นะมันทำผิดตรงซ้ำตรงไหน กูถามหน่อยครับพรบกรมราชทัณฑ์เนี่ยครับ นะเป็นการแก้ปัญหานักโทษล้นคุกครับ นะ ถ้าใครผ่านเกณฑ์ครับ นะ ใคร นักโทษทั่วประเทศนะครับใครผ่านเกณฑ์ก็ได้สิทธินั้นไปครับ นะ มันไม่ได้เฉพาะโคตรพ่อโคตรแม่มึงนะครับไอ้พิชิต ชัยมงคลไอ้ควาย นะนักโทษทุกคนครับ ไม่ได้เว้นว่าทักษิณไม่ได้เว้นว่าใครครับขอให้ได้ตามหนึ่งครับนักโทษที่นะครับ นะผ่านเกณฑ์ก็คือนักโทษที่นะครับ จำคุกไม่เกินสิบปีครับ ไม่เกินสี่ปีครับ นะเป็นนักโทษชั้นดีครับ เป็นนักโทษชั้นดีแล้วก็เป็นนักโทษที่นะครับไม่สร้างความรุนแรงครับไม่เป็นนักโทษยาเสพติดนะครับ นะถ้าติดคุกหนึ่งในสามครับ นะ หนึ่งในสามครับ ก็มีสิทธิ์พักโทษครับ นะเป็นนักโทษชั้นดีนะ สองครับ นะ นักโทษ นะครับ นะสูงอายุครับ ผู้สูงอายุคือเจ็ดสิบปีครับ มีสิทธิ์ได้รับการพักโทษครับ นะมีสิทธิ์ได้รับการพักโทษ แต่ทุกคนถ้าผ่านเกณฑ์ครับผ่านเกณฑ์ของคณะกรรมการของกรมราชทัณฑ์ครับ มันต้องได้สิทธิ์ทุกคนครับ นะได้สิทธิ์ทุกคน นะมึงเป็นใครมาจากไหนที่มึงจะไปห้ามบอกว่านะครับ นะทักษิณไม่สมควรที่จะต้องได้รับการไปขังนอกคุกนะครับเหตุผลเพราะว่าพรบกรมราชทัณฑ์ฉบับใหม่ครับ นะ มาตราห้าสิบห้า นะครับเป็นการแก้ปัญหานักโทษล้นคุกครับ นะให้ไปขังที่บ้านก็ได้ครับถ้าผ่านเกณฑ์นะให้ไปขังที่นะครับสถานที่เอกชนที่วัดที่มัสยิด นะครับตามสิทธิ์ของนักโทษครับ แล้วก็นักโทษที่เป็นโรคนะครับประจำตัวครับโรคร้ายแรงอย่างโรคมะเร็งโรคหัวใจอย่างนี้ครับโรคไตอย่างนี้ครับรักษาไม่หาย อย่างนี้ก็ได้สิทธิ์นะครับในการพักโทษนะครับถ้าผ่านเกณฑ์ครับ ไม่ใช่ว่าทักษิณคนเดียวนะครับ นะไอพี่เชษไม่ใช่โคตรพ่อโคตรแม่ของพวกมึงนะครับ นะกลุ่มเดียวนะครับในการที่จะได้รับสิทธิ์ตรงนี้นะครับ นะก็ขอฝากพี่น้องคนเสื้อแดงครับ นะต้องนะครับให้กำลังใจ ท่านทักษิณนะครับนะเพราะว่างานใหญ่เรายังรออยู่ครับ ก็ขอฝากศาลรัฐธรรมนูญนะครับถ้าคุณจะเป็นศาลอย่างนี้นะ ส่งคนไปดูงานดูไบหน่อยครับนะ <laughs> องค์กรอิสระทั้งหลายนะครับ นะส่งคนไปดูงานเนปาลหน่อยครับนะก่อนที่มึงจะ ไม่มีแผ่นดินอยู่ครับ เพราะว่าพวกมึงเนี่ยทำบาปทำกันกับประเทศชาตินะครับ กูเลือกทักษิณมาพวกมึงก็ถอดถอนครับ กูเลือกสมัครมานะครับ มึงก็ปลดมึงเลือกยิ่งกูเลือกยิ่งลักษณ์มามึงก็ปลดครับ กูเลือกอุ้งอิงมามึงก็ปลดครับ นะมึงไปดูงานหน่อยนะไอ้เก้าตัวนะ มึงจะได้มีแผ่นดินอยู่บ้างครับ นะเพราะว่าตอนนี้นะครับนะเนปาลโมเดลมันดังไปทั่วโลกแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสก็โดนแล้วครับตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซีย เขมรนี่กำลังเริ่มแล้วครับนะมึงระวังนะกูบอกไว้ก่อนนะกูไม่ได้ขู่นะ มันเป็นเรื่องนะครับของประชาชนครับอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน ไม่ใช่ว่านะครับมึงตัดสินมั่วๆอย่างนี้มันได้ยังไงครับ นะก็ดูเลยครับเขากระโดงไปถึงไหน โดยเฉพาะอนุทินครับเรื่องคดี นะ เรื่องคดีของตึกถล่มเนี่ยไปถึงไหนพวกควาย นะไปถึงไหน <laughs> คดีสวหัวไปถึงไหนพวกควาย นะมึงระวังนะกูบอกไว้ก่อนเนปาลโมเดลยังรออยู่นะเอาสำหรับวันนี้ขอบคุณแค่นี้ก่อนครับครับสวัสดีครับ